โทรศัพท์มือถือ Honor GT Pro ว่าที่โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งจ่อเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite และแบตเตอรี่ใหญ่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
ในขณะนี้นะครับ Honor กำลังที่จะโหมโปรโมท Honor Power สำหรับการเปิดตัวในต่างประเทศนะครับ ในช่วงเมษายนนี้เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มีรายงานว่าแบรนด์เนี่ยเตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Honor GT Pro ที่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน โดยมุ่งเน้นในเรื่องของการเจาะตลาดมือถือที่แรงแล้วก็ราคาคุ้มนะครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับจากแหล่งข่าว Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดในต่างประเทศเปิดเผยว่า Honor GT Pro ได้รับการรองรับจากหน่วยงาน 3C ของประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีรายละเอียดของสเปคของตัวเครื่องดังนี้เลย ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Snapdragon 8 Elite นะครับ ชิปเซ็ตตัวใหม่จากทาง Qualcomm หน้าจอเป็น OLED นะครับ แบบแบนขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K การชาร์จที่เร็วขึ้นถึง 90 วัตต์นะครับ จากเดิมเนี่ยที่ลือกันว่าชาร์จเร็ว 100 วัตต์ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,000 มิลลิแอมป์ครับ แบบซิลิคอนคาร์บอน แล้วก็กล้องนะครับ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกบนหน้าจอ จุดเด่นอื่นๆนะครับ เน้นประสบการณ์ในเรื่องของการใช้งานรอบตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นลำโพง มอเตอร์กันสั่น มอเตอร์สั่นนั่นแหละ แล้วก็การใช้งานที่ไวกว่าเดิมนะครับ แม้ว่า Honor เนี่ยจะไม่ได้พูดถึงรุ่นนี้อย่างเป็นทางการนะครับ แต่หลายฝ่ายเนี่ยคาดการณ์ว่าแบรนด์อาจจะเริ่มที่จะเปิดเผยข้อมูลของตัว GT Pro หลังจากที่มีงานเปิดตัว Honor Power ที่ผ่านพ้นไปนะครับ ในเร็วๆนี้เนาะ ก็มารอดูกันนะครับว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกสำหรับแฟนๆ Honor นะครับ และลุ้นด้วยว่าจะเข้ามาขายในประเทศไทยด้วยหรือเปล่าในราคาเท่าไหร่กันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย